อ๋อข้างบนไม่ธรรมดา ข้างบนเป็น กระจก เป็นกระจกรถยนต์ กระจกรถบรรทุกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ นี่ เป็นร้านกาแฟที่ มีชื่อว่าร้าน Thetrucker นะครับ นี่ก็จะเป็นป้ายเท่ๆเลย
มาแล้วเหรอพี่สั่งแล้วเหรอ
มาแล้วพี่ยังไม่สั่งพี่รอน้อง
อเมริกัน เสียงแบบพี่ลอง
เป็นคั่วกลางคั่วเข้มดีครับ
ไม่รู้อ่ะ
ปกติลูกค้าทานเข้มไหมครับหรือว่ากลางๆ ไม่ครับเป็นคุกกี้คอนเฟลกครับ
กระปุกเท่าไหร่คะ
คุกกี้คอนเฟลกจะ40 บาท
ราคาที่ใช่ไหม
Thetrucker
ใช่ครับ
แนวคิดนี้มาจากไหนครับเนี่ยทำไมถึงตั้งชื่อ
อ๋อ
Thetrucker
ที่บ้านทำ10 ล้อไปอู่ซ่อมรถครับ
โดนสำรวจ
ซ่อมรถต่อรถ10 ล้อครับ
นี่ไง
โอ้ ยิ้มตั้งนาน
พี่เป็นเจ้าของร้านเอง
ใช่
ไม่จ้างลูกน้องเหรอครับ
ไม่ได้จ้างครับ
เขาจะมีเบเกอรี่ด้วยนะครับ เบเกอรี่ทำเองป่ะครับเนี่ย
เบเกอรี่ไม่ได้ทำเองครับรับทำ
ถ้าพูดถึงเมล็ดกาแฟนี่เป็นเมล็ดกาแฟ พันธุ์อะไรครับที่เอามาใช้
เป็นอาราบิก้าครับเป็นเมล็ดไทยครับ
ชั้นสองก็มี ที่ตื่นตาเลยก็คือจะเป็นนี่แหละกระจกรถ กระจกรถที่อยู่ข้างบนนะ
เป็นสว่างปกติ
อ๋อ แนวคิดของร้านนี้ก็คือบ้านเขาเปิดอู่อยู่แล้ว ก็เป็น อะไหล่รถนี่แหละเอามาแต่งร้าน ก็สไตล์ เท่ๆนะ เดี๋ยวพาไปดูชั้นสอง นี่ชั้นสอง ดูด้านบน ลงมา มันติด331เขาเรียกว่า331ไหมเนี่ยถนนเนี่ย
ใช่ ไม่รู้จัก
<laughs> นี่กระจก
แล้วก็ ไอ้
เต็มไปหมดเลย เนี่ยสิ่งที่มันว้าวอ่ะ
ที่หลอด
ไหมจ่ายตังค์
จ่ายที่หลังไม่เคยเห็นจ่ายเลย
<laughs>
สั่งเอาสั่งเอา ต้องพอทั้งลูกเลย
โอเคครับ พูดหน่อยซิว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
อืมอร่อย
พูด อร่อย อันนี้อยู่ที่ร้านบอกอร่อยใช่ไหม
เสียงพี่
พี่จอง
จองอร่อย
นี่ ดูเสื้อพี่ก็รู้แล้ว
ซอยขับช้าครับขับขี่ปลอดภัยครับ
ขับขี่ปลอดภัย ไม่ได้ขับขี่ปลอดภัย
เอาไปเลยเอาอีกอันนึง
พี่โดนจำกัดความเร็ว
ไม่
อ๋อ
นู่นมันจำกัดความเร็ว
จะขี่ทำไมเร็ว80ก็พอ60ก็พอ
โอเคครับ
รถเยอะอันตราย
มานาไปจ่ายพี่เขา
ก็ฝากร้าน
อันนี้สองอันสอง
ได้ครับ
The Trucker
The Trucker ครับ
The Trucker อยู่
ใช่เส้น331
เส้น 331 นะครับ โอเค วันนี้เราก็หลงมาที่ร้าน The Trucker เขา จริงๆว่าจะไม่เข้านะ แต่ว่าเฮ้ยกินกาแฟพอมากินกาแฟปุ๊บ เฮ้ยทำไมร้านมันแบบแปลกๆอะไรเงี้ย
มานั่งรอนานแล้ว
อ๋อเมื่อกี้ผมไปเข้าห้องน้ำมา
ก็เลย แบบเออเนาะน่าสนใจอะไรประมาณนี้
มานั่งรอแป๊บนึงก็เลยไปเข้าห้องน้ำ
โอเค
อ๋อครับ
นั่งรอ โอเคก็แวะ
มาแล้วนะไปลูก
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ เกิดเหตุการณ์ลืมกาแฟนะครับ โอเค นี่ The Trucker โลโก้ก็เท่ๆ เราชอบในแนวนี้เหมือนกัน ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ